สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีณัทนะคะ จากดวงพยากรณ์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่องรายการดวงพยากรณ์ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ อาจารย์จะมาเปิดดวงชะตา ผู้ที่เกิดราศีพิจิกประจำเดือนมีนาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบสี่ ธันวาคม ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีพิจิกตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะเลือกไพ่ออกมา สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ เพราะว่าอาจารย์ทำนายแบบจักรราศีนะคะ สอง ค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยชะตาโดยรวมทั่วไปค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ เป็นดวงชะตาของใคร ท่านใดนะคะ ที่สนใจในเรื่องของการเปิดเลือกไพ่ด้วยตนเอง ติดต่อสอบถามเข้ามาค่ะในไลน์แอดดวงพยากรณ์ จะมีทีมงานนะคะ คอยตอบคำถามกลับไปให้ทุกท่านนะคะ เริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมีนาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นอย่างไรค่ะ โอ้ใบแรกมาก็ความสุขเลยนะคะ การเรียงหน้าไพ่แบบนี้นะคะ อาจารย์มีความปรารถนาให้ทุกท่านได้เห็นหน้าไพ่อย่างชัดเจน แล้วก็จะได้เกิดการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อคุณเข้าใจในหน้าไพ่ค่ะ คุณก็สามารถผูกโยงเรื่องราวความหมายในแต่ละตำแหน่งจากตำแหน่งของจักรราศีได้เลยนะคะ ก็จะทำให้เรามีความสนุกแล้วก็ทำนายได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยตนเองค่ะ ท่านที่มีความสนใจในการเรียนรู้การทำนายดวงชะตานะคะ แบบจักรราศี ตอนนี้อาจารย์เปิดหลักสูตรการสอนอยู่นะคะ แบบวันเดียวค่ะ คุณเรียนรู้เทคนิคค่ะ เทคนิคการเชื่อมโยงหน้าไพ่แบบจักรราศีด้วยตนเอง พร้อมเคล็ดลับต่างๆนะคะ เฉพาะตัวค่ะ ไม่มีพื้นฐานก็สามารถทำนายได้นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าไพ่สำหรับชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทราบกันก่อนค่ะว่าโดยทั่วไปแล้วชาวราศีพิจิกมีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรนะคะ พื้นฐานทั่วไปค่ะชาวราศีพิจิกคุณนะคะเป็นคนธาตุน้ำเพราะฉะนั้นค่ะจึงทำให้ชาวราศีพิจิกจริงๆแล้วเป็นคนใจเย็นนะคะ นิ่งค่ะ แล้วก็เก็บความรู้สึกได้เก่ง บางครั้งค่ะ ผู้คนไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าคุณรู้สึกยังไง เรียกได้ว่าเก็บความรู้สึกเอาไว้ที่ก้นลึกของหัวใจเลยทีเดียวค่ะ เหมือนกับว่าอารมณ์เนี่ยยากแท้อย่างถึง แต่ก็มีอารมณ์แปรปรวนอยู่นะคะ บางทีขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนมากๆ เข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ อยู่ที่ไหนนะคะ ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งดีๆกับเพื่อนหรือคนรอบข้างอยู่เสมอค่ะ และนี่นะคะคือดวงชะตาพื้นฐานด้วยทั่วไปนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ที่เป็นฐานดวงชะตาค่ะ และในเวลานี้ค่ะเดือนมีนาคม ตัวตนของคุณนะคะ จากตำแหน่งแรกค่ะ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า นั่นหมายถึงว่าสถานการณ์หรือสิ่งต่างๆ รอบตัวคุณในเวลานี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวความเป็นอยู่ความรู้สึก อยู่ในช่วงจังหวะของการมีความสุข เป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันในทุกๆด้านนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกกังวลไม่สบายใจ ในเดือนนี้ค่ะ จะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่มากขึ้นกว่าที่ผ่านมา มีการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น หรือการงานก็มีความลงตัวชัดเจน มีการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันมากขึ้น ผลงานคุณโดดเด่นมากขึ้น หรือแม้กระทั่งการเงินก็ลื่นไหล มีเงินใช้จ่ายคล่องตัวเรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาของการมีความสุขในสิ่งที่เป็นอยู่ที่อยู่รอบๆตัวคุณเลยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ นี่คือดวงชะตานะคะที่เป็นตัวตนที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันเรื่องของการงานค่ะ จากตำแหน่งไพ่นะคะจะเห็นได้ว่าในเวลานี้ค่ะ เรื่องการงานของชาวราศีพิจิกค่ะ คุณนะคะอยู่ในช่วงการวางแผนการเตรียมการบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังคิดกำลังวางแผนเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดความสำเร็จเห็นไหมคะ วางแผนทำบางอย่าง และนี่แหละค่ะ คุณมองที่ผลลัพธ์ คุณมองเห็นช่องทางต่างๆของการงานที่คุณสามารถลงมือทำได้ คุณจะใช้ทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวคุณค่ะทำให้พบความสำเร็จด้วยความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณเองด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรื่องการงานนะคะ เป็นงานที่ลักษณะว่าทำด้วยตนเองแล้วให้พบความสำเร็จ อย่างเช่นนะคะ อาจจะมีโอกาสบางอย่างผ่านเข้ามาในเวลานี้ แล้วคุณก็เลือกตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำเพราะคุณมองเห็นว่าในเวลานี้ค่ะ เป็นช่องทางที่คุณสามารถเติบโตได้ ลงมือทำได้ด้วยตนเอง และพบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองค่ะ เรื่องของการงาน อย่างเช่นถ้าหากว่างานนะคะ เกี่ยวข้องกับงานลักษณะงานประกันชีวิต นะคะ ขายประกัน ขายออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้ามือสอง ขายพวกค้าของเก่านะคะ หรือว่าขายพวกของมือสองค่ะ อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือมือสอง หรือว่าสินค้าทุกอย่างค่ะ ที่เป็นลักษณะของงานออนไลน์ งานสินค้ามือสอง โดยเฉพาะงานประกันงานนายหน้า ซื้อขายที่ดินอานอสังหาต่างๆ เหมาะมากนะคะสำหรับคุณในช่วงเวลานี้ และนั่นแหละค่ะกำลังวางแผนที่จะทำ และผลลัพธ์ต่างๆออกมาดีเกินคาดค่ะ คุณรู้สึกพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้รับ ตำแหน่งไพ่เดทตรงนี้นะคะ มันหมายถึงเรื่องของการงานที่มีความเชื่อมโยง หากทำงานอย่างที่อาจารย์กล่าวมานะคะ งานประกันชีวิต งานซื้อขายออนไลน์ ถึงคุณจะไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แต่คุณก็วางแผนเพราะคุณรู้ว่าทำได้ งานประกันชีวิต งานซื้อขายสินค้ามือสอง งานออนไลน์ หรือขายพวกของค้าของเก่านะคะ ทุกอย่างในตอนนี้ค่ะ ส่งผลให้ดวงชะตาส่งเสริม ให้พบความสำเร็จด้านการงาน หากว่าใครกำลังตกงานอยู่ ลองดูนะคะว่างานที่อาจารย์แนะนำไป คุณมีโอกาสที่มีช่องทางสามารถเข้าไปทำได้หรือไม่อย่างไรนะคะ และเมื่อคุณลงมือทำ ความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ เพราะคุณโฟกัสที่ผลลัพธ์ ผลลัพธ์มาแน่นอนค่ะ เกิดขึ้นอย่างที่คุณรอคอยเลยค่ะ เพราะหากว่าใดๆก็ตามที่ทำและมีความเสี่ยงว่าคุณไม่ได้รับ ค่าตอบแทนหรือความมั่นคงไม่มีคุณจะไม่ทำเด็ดขาด เพราะคุณดูเรื่องของผลตอบแทนเป็นหลัก นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่อาจารย์แนะนำไปทั้งหมด ก็ขอให้เน้นย้ำไปนะคะ ว่างานที่บอกไปเนี่ยมีอะไรบ้างที่คุณอยู่ใกล้ชิดและสามารถลงมือทำได้ อาจจะเป็นงานเสริมก็ได้นะคะ อย่างเช่นบางคนทำงานประจำอยู่ และมีเพื่อนชักชวนให้ขายประกันเพิ่มเติมนะ ซึ่งในเวลานี้ก็งานประกันก็เป็นงานที่อิสระ และเป็นการดูแลช่วยเหลือผู้คนเป็นเรื่องของการการเป็นอยู่ความเป็นความตายของแต่ละคนค่ะ เหมือนเราใส่ใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ เป็นการดูแลงานบริการ นั่นก็เหมาะกับอาชีพคุณนะคะ เพราะมันจะเหมือนกับทำ ทำไม่เป็นเวลา ทำไม่เข้าคือกับทำเป็นกะ ไม่เป็นเวลางานโรงแรม งานประกัน งานนายหน้า อย่างเงี้ยค่ะ งานค้าของเก่า งานขายสินค้ามือสอง อย่างนี้ค่ะ ลองดูนะคะ มีโอกาสทำ ลงมือทำได้เลยค่ะ พบความสำเร็จแน่นอนค่ะ สำหรับด้านการงานของคุณนะคะ ชาวราศีกัน เอ้ย ชาวราศีพิจิกค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันเรื่องของการเงินหรือว่ารายได้ค่ะ จากที่ผ่านมานะคะ ที่อาจารย์แนะนำไปในเรื่องของการงานนะคะ ที่บอกว่าให้ลองสังเกตดูว่ามีอันไหนบ้างที่คุณสามารถทำได้ และเมื่อคุณลงมือทำค่ะ คุณเห็นไหมคะ คุณได้รายรับ รายรับเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเป็นการที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้ได้รายได้ด้วย เหมือนกับอยู่ในช่วงการสร้างทีมค่ะเราไม่ได้ทำเพียงคนเดียว แต่เราชักชวนคนอื่นมาร่วมทำงานกับเราด้วย ก็เป็นการช่วยเหลือแบ่งปันรายได้กับผู้อื่นด้วย รายรับคุณมีเข้ามาแล้วคุณก็ส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วย เห็นไหมคะ มีรายรับเกิดขึ้นอย่าง อย่างดีมากๆเลยนะคะ เป็นรายรับที่มั่นคงด้วยค่ะ สำหรับการงานของคุณในเวลานี้ การเงินโดดเด่น ที่แม้จะมีรายจ่ายไป แต่ก็เป็นรายจ่ายที่ทำให้ตัวเองนั้นดูดี ทำให้ตัวเองมีความคล่องตัว เวลาจะพูดจะทำอะไรก็แล้วแต่มีความชัดเจนมีผลลัพธ์ เกิดขึ้น ทำให้หลายคนค่ะ เมื่อเห็นคุณแล้วว่าคุณเกิดผลลัพธ์ เขาก็พร้อมที่จะ มาร่วมลงทุนกับคุณเพิ่มเติม หรือพร้อมที่จะมามาจอยงานกับคุณเพิ่มเติม เห็นไหมคะ ปรับเปลี่ยนให้ตัวเองดูดีเพื่อเกิดผลลัพธ์เพิ่มมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา และทุกอย่างต้องเป็นตัวเองนะคะ ทำด้วยตัวเองอย่าได้หวังพึ่งใคร เอาฝีมือของตัวเองมาลงมือทำให้เต็มที่ในเนื้องานนั้นๆ แสดงความสามารถแสดงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเองนะคะ และท้ายที่สุดผลลัพธ์ จะออกมาให้ผู้คนได้เห็นเอง จะมีรายรับเกิดขึ้นนะคะ จากฝีมือของคุณ ในช่วงเวลานี้นะคะ หากเดินทางไปติดต่อ ไปพบปะผู้คนนะคะ ในเวลานี้ก็เพิ่มความระมัดระวัง แต่ในขณะเดียวกันการเดินทางไปติดต่องานกับใครก็ตาม หากเป็นงานที่อาจารย์แนะนำไป คุณมีโอกาสพบความสำเร็จสูงมากค่ะ จะมีเงินมีทองกลับมา มีรายรับที่ดีเกิดขึ้น แต่เพิ่มเพิ่มความระมัดระวังการเดินทางไปไหนในเวลากลางคืน หากเป็นไปได้บางทีเราขับรถด้วยความเหนื่อยล้าก็ควรจะไปสักสองคน เพื่อที่ว่าจะได้สลับเปลี่ยนกันในการขับรถ หรือมีเพื่อนร่วมทางด้วยก็ทำให้เรา คุยสนุกมากขึ้น ไม่มีอาการของการอ่อนเพลียเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางนะคะ ก็เพิ่มความระมัดระวังเท่านั้นเองค่ะ และเมื่อทุกอย่างเกิดความลงตัวท้ายที่สุดค่ะ เงินหลั่งไหลมาเลยนะคะ มีความสุขในครอบครัวเกิดขึ้นค่ะ จากรายรับจากฝีมือที่คุณทำค่ะ นี่คือทิศทางเรื่องการงานการเงินนะคะ ที่เป็นเรื่องเป็นราว ที่เป็นเหตุการณ์ค่ะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสถานการณ์ในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ จากตำแหน่งไพ่นะคะในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนอยู่แล้ว ช่วงนี้นะคะมีความสุขและมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ เป็นช่วงเวลาของการแบ่งปันความสุขร่วมกัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคนในครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักลูกบริวาร คนรักลูกหรือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เรานะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นมากมายค่ะ เข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของแต่ละคนได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าในเวลานี้มีความสุขจากภายในเกิดขึ้นอย่างมากมายจริงๆนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ และสำหรับคนโสดค่ะในเวลานี้ค่ะ คุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้ความรักของคุณชัดเจนขึ้นนะคะทำบางสิ่งบางอย่างให้ความรักชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการชัดเจนกับความรู้สึกของตนเอง หรือชัดเจนกับคนที่คุณรู้สึกดีๆด้วย คุณแสดงออกด้วยความรู้สึกที่ชัดเจนกับเขาด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณในเวลานี้เจอแล้วหรือยังถามตัวเองนะคะ หากว่าคุณเจอคนที่ใช่แล้วก็แสดงความรู้สึกให้ชัดเจนไปเลยค่ะนะคะว่าเรารู้สึกยังไง และนี่ค่ะคือสถานการณ์ด้านความรักของคนโสดและคนมีคู่นะคะ ของชาวราศีพิจิกที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่อาจจะพบเจอนะคะ ในเวลานี้ค่ะชาวราศีพิจิกสิ่งที่สุขภาพร่างกายนะคะอาจารย์แนะนำให้ระมัดระวังเพิ่มมากเป็นพิเศษค่ะคือบริเวณเอวก้นต้นขาเวลาที่คุณเดินทางไปไหนมาไหนค่ะระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษการเดินขึ้นบันลงบันไดหรือจะต้องเดินทางไปไหนเวลากลางค่ำกลางคืนหรือต้องขับรถเดินทางไปไหนไกลๆหรือเป็นเรื่องของการพบปะผู้คนนะคะคุณก็เผื่อเวลาหน่อยเพราะฉะนั้นลักษณะของโรคภัยต่างๆค่ะก็จะมาจากการเดินทางอาจจะมาจากอุบัติเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะส่วนที่เป็นเอวก้นต้นขาหรือบริเวณช่วงท้องหรือลำไส้อย่างเงี้ยนะคะก็ให้ระมัดระวังเพิ่มมากเป็นพิเศษค่ะ ส่วนเรื่องที่เป็นอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นในเวลานี้นะคะ บางครั้งค่ะเราวางแผนเราเตรียมการเยอะเราคุยเยอะ แต่เราจะไม่ลงมือทำค่ะขอให้เพิ่มเติมในเรื่องของความชัดเจนลงมือทำเข้าไปด้วยนะคะอย่าได้เตรียมการหรือว่าพูดคุยเป็นอย่างเดียวค่ะเพราะนั่นหมายถึงว่าคุณจะมัวแต่คุยแล้วคุณไม่ได้ลงมือทำเพราะว่าความสำเร็จของคุณเกิดจากการลงมือทำด้วยตัวคุณเองนะคะและท้ายที่สุดค่ะ สตาร์ค่ะมาแล้วเป็นความสำเร็จสูงสุดแล้วเกิดแบบเงียบๆจะมีความสำเร็จเงียบๆนะคะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องบอกใครค่ะผู้คนหรือว่าคนทั่วไปจะเห็นและสัมผัสได้เองกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณโดยที่เราไม่ต้องป่าวประกาศเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นเงียบๆอาจจะมีชื่อเสียอาจจะมีเงินทองเกิดขึ้นมากมายหรืออาจมีความมั่นคงด้านการงานหรือครอบครัวของคุณมีความสุข นะคะมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นในครอบครัวอย่างมากนะคะโดยที่เราไม่ต้องบอกใครว่าเรามีความสุขแบบไหนยังไงแต่ความสำเร็จมันจะเป็นตัวแสดงออกให้ผู้คนได้เขาได้รู้เองนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือดวงชะตาโดยรวมในเรื่องราวของสุขภาพร่างกายแล้วก็ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะที่พบเจอค่ะของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ สรุปภาพรวมนะคะดวงชะตาของชาวราศีพิจิกที่เกิดขึ้นค่ะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ สถานการณ์โดยทั่วไปค่ะที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะอยู่ในช่วงจังหวะของการมีความสุขนะคะแล้วก็สมบูรณ์ในทุกๆด้านเป็นการเติมเต็มในเรื่องของจิตใจความสัมพันธ์ต่างๆเป็นไปทิศทางที่ดีนะคะคุณมีความสุขมากไม่ว่าจะเป็นความสุขกับคนที่เป็นมีคู่ชีวิตหรือว่าคู่ครองจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นเรียกได้ว่าเป็นความรักที่แนบกระชับกันมากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะรวมทั้งคนโสดก็พยายามแสดงจุดยืนของตนเองให้ทุกคนได้รู้ว่าเรารู้สึกยังไงและก็ชัดเจนความรู้สึกของตนเองนั่นเองค่ะส่วนเรื่องของการงานค่ะวางแผนลงมือทำด้วยความชัดเจนแล้วก็โฟกัสที่ผลลัพธ์เป็นหลักโดยเฉพาะหากเกี่ยวข้องกับงานเช่น งานที่เกี่ยวข้องกับงานขายประกัน งานนายหน้างานอสังหาต่างๆ หรืองานที่ขายของมือสองของโบราณค้าของเก่านะคะ หรืองานที่ทำเป็นช่วงกะเป็นกะเป็นเวลาเป็นกลางคืน ที่ไม่มีเวลาเข้าออกที่ชัดเจน งานโรงแรมงานบริการ ถ้าหากคุณได้เกี่ยวข้องกับงานที่บอกไปทั้งหมดนี้นะคะ อาจจะเป็นงานหลักหรืองานเสริม มีโอกาสสร้างความมั่นคงมีรายรับเกิดขึ้น นะคะ มั่นคงเรื่องการงานและมีรายรับเกิดขึ้นจากฝีมือของคุณเองและในขณะเดียวกันคุณก็จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นในการดูแลนำไปพัฒนาตัวเองให้ดูดีค่ะ ให้ดูโดดเด่น เมื่อเราภาพลักษณ์ดูดีแล้วค่ะ ทุกอย่างก็จะดึงดูดในสิ่งดีให้เกิดขึ้นในชีวิตแบบยั่งยืน รวมทั้งอย่าคิดเพียงอย่างเดียว อย่ามัวแต่พูดค่ะ ลงมือทำด้วย เพราะสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นได้ เราต้องลงมือทำ และท้ายที่สุดค่ะความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นแน่นอน เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบเงียบๆให้ผลลัพธ์แสดงออกให้ทุกคนได้เห็นโดยที่คุณนั้นไม่ต้องป่าประกาศให้ใครฟังว่าคุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายในชีวิตอะไรบ้าง และนี่คือสถานการณ์โดยรวมในเรื่องราวของดวงชะตาชาวราศีพิจิกที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์ก็ขอฝากค่ะสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของการเปิดเปิดเลือกไพ่พร้อมรับคำทำนายด้วยตัวเองและพูดคุยสดกับอาจารย์นะคะ ผ่านคอไลน์ท่านที่สนใจในเรื่องการทำนายดวงชะตานะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาใน ไลน์ แอด duangpayakorn นะคะ จะมีทีมงานคอยตอบคำถามแล้วก็นัดเวลากลับไปให้ค่ะ และในช่วงนี้ค่ะอาจารย์มีเปิดหลักสูตรในเรื่องของการสอนทำนายดวงชะตา เป็นเทคนิคเคล็ดลับเฉพาะตัวค่ะ คุณไม่มีพื้นฐานก็สามารถเข้าใจได้และนำไปประกอบเป็นอาชีพรายได้หลักหรือว่ารายได้รายได้เสริมได้นะคะ สามารถทำผ่านออนไลน์ที่ไหนก็ได้ค่ะ ทำที่บ้านก็ได้ ท่านที่มีความปรารถนาในเรื่องของอาชีพเสริมนะคะ และสามารถลงมือทำงานได้จริง ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรมากมายค่ะ คุณเรียนรู้การทำนายดวงชะตา คุณสามารถทำที่บ้านก็ได้ ทำที่ไหนก็ได้ เป็นอาชีพที่อิสระมากๆค่ะ ท่านที่สนใจตัดสินใจนะคะ แล้วก็สอบถามเข้ามาในไลน์แอด duangpayakorn ค่ะ อาจารย์เปิดสอนทุกวันเสาร์นะคะ แต่ว่าอาจารย์จะฟิกจำนวนจำกัดในแต่ละอาทิตย์นะคะ เพราะว่าอาจารย์ต้องการสอนเพื่อให้ทุกคนได้เกิดผลลัพธ์จริงๆค่ะ และนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆในโลกปัจจุบันค่ะ ตัดสินใจค่ะ และลงทะเบียนเข้ามานะคะ ในไลน์แอด duangpayakorn เช่นกันค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์ขอฝากทุกท่านค่ะ ในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของอาจารย์ด้วยนะคะ และพบกันได้ใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ